สวัสดีค่ะ โบจากนิสสันชอยระวันนครปฐมนะคะ วันนี้ค่ะเรามีรุ่นรถพิเศษนะคะ King Cab E นะคะ Black Edition นะคะ เราท้าให้ลองทั่วประเทศนะคะ บอกเลยว่าที่นี่ราคาพิเศษที่สุดเลยนะคะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ จากราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ชอยวันขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าฟังไม่ผิดเลยนะคะ ราคานี้พิเศษสุดๆเลยนะคะ สิ่งที่หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าจะได้รับอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็แต่งด้วยกระจังหน้ารมดำนะคะ ตรงนี้แล้วก็แถบกันชนก็มีแถบสีส้มให้ด้วยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ บ่งบอกถึงว่าเป็น Black Edition นะคะ ล้อนะคะก็เป็นล้อรมดำนะคะ สิบแปด นิ้วด้วยค่ะ บอกเลยว่าดุมากๆเลยนะคะ แล้วด้านข้างนะคะ จริงๆจะประกอบไปด้วยอ่าซุ้มล้อ แต่ตอนนี้ซุ้มล้อเราไม่ได้ติดให้นะคะ ก็สติกเกอร์คาด Black Edition ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ตรงส่วนนี้ภายในนะคะก็เป็นพวงมาลัยอ่าที่มีปุ่ม มัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอ ห้า นิ้วนะคะ แล้วก็เบาะหนังเป็นเบาะหนังนะคะ ดูภายในดูสปอร์ตมาก และดูกว้างขวางค่ะ สมกับที่เป็น Black Edition มากๆเลยค่ะ ก็เป็นกระบะที่โบบอกเลยว่าตอนนี้เป็นรุ่นรถ Navara Black Edition รุ่น E ที่น่าใช้มากๆนะคะสำหรับกระบะแคปซึ่งราคาถูกมากๆ หรือลูกค้าบางท่านท่านใดที่อยากได้เป็นการดาวน้อย ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตอนนี้ รถเรามีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นตอนนี้ร้อนแรงมาก ลูกค้าให้ความสนใจเป็นเป็นอย่างมากเลย ทักเข้ามาสอบถามโบหรือน้องเซลล์ทุกคนได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ